นักข่าวสวัสดีไรอัน ผมแค่อยากจะเริ่มที่เรื่องประตูในฤดูกาลนี้ คุณยิงไป สาม ประตูแล้ว ฤดูกาลที่แล้วไม่มีประตูเลยและยิงในพรีเมียร์ลีกได้ หนึ่ง ประตู ผมคิดว่าเป็นฤดูกาลที่คุณเพิ่งเดบิวต์ คุณยิงในยูโรปาลีกและยิงในบอลถ้วยด้วย มีอะไรเปลี่ยนไปสำหรับคุณในการทำประตูในฤดูกาลนี้บ้างครับ อืม ผมคิดว่าผมฟังพ่อมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่ เออพ่อเขาจะบอกผมเสมอว่า ลูกต้องยิงมากขึ้น ลูกต้องยิงมากขึ้น ยิงให้มากขึ้น และฤดูกาลนี้คุณก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างในเกมกับวิลล่าเมื่อวันเสาร์ ผมยิงแล้วมันแฉลบ ดังนั้นผมต้องยิงมากขึ้น และแย่นั่นแหละครับ หลักๆก็คืออย่างนั้น แล้วพ่อของคุณบอกอะไรคุณอีกบ้างครับ ขอโทษนะครับ พ่อของคุณบอกอะไรคุณอีกบ้างครับ นอกเหนือจากที่เขาบอกให้คุณยิงมากขึ้น ผมรู้ ผมรู้เขาพูดอะไรกับคุณมากไหม เขาแสดงความยินดีกับประตูของคุณหรือเปล่า ใช่ครับ แน่นอน เขาดูทุกเกม เห็นได้ชัดว่าผมได้คุยกับเขามากมายเกี่ยวกับสิ่งที่ผมสามารถทำได้ดีขึ้นและทุกอย่าง ดังนั้นผมฟังเขามากและ อ่า ใช่ ฤดูกาลนี้ก็เช่นกัน หลังจากชนะวิลล่า คุณคิดว่านี่จะเป็นช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลแค่ไหน เพราะแน่นอนว่าถ้าชนะมาดริดคุณสามารถทำคะแนนเท่ากับพวกเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่คุณก็มีเกมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ด้วย มันดีมาก มันจะเป็นช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลแค่ไหนในความรู้สึกของคุณ เพราะเห็นได้ชัดว่าเป็นเกมใหญ่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อลุ้นท็อปแปดในกลุ่ม และมีเกมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่สุดสัปดาห์นี้ อืม ผมคิดว่าทุกเกมมีความสำคัญ เห็นได้ชัดว่าเรารู้ว่าเราจะเล่นกับมาดริด และถ้าเราชนะมันก็จะดีสำหรับเรา แต่เราไปทีละเกม และและผมคิดว่าเราควรเน้นที่เกมกับมาดริดในวันพรุ่งนี้ครับ และแน่นอนว่าคุณอาจจะได้เล่นเจอกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เขาจะได้รับการต้อนรับแบบไหนจากพวกคุณ และคุณคิดว่าเขาคาดหวังการต้อนรับจากแฟนๆได้บ้างครับ อืม จากแฟนๆผมไม่รู้ครับ แต่เมื่อผมเจอเขาเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเพื่อนของผม ดังนั้นผมจะกอดเขาแน่นอนครับ คุณได้ส่งข้อความอะไรกับเขาบ้างไหมครับ ไม่ครับ ไม่ ไม่มาก ยังไม่ได้ส่งครับ ดังนั้นมันคงดีที่จะได้เจอเขาพรุ่งนี้ครับ เปลี่ยนไมโครโฟน ไรอันอยากจะถามคุณ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของทีมครับ แน่นอนว่าฤดูกาลที่แล้ว ตอนที่คุณเจอกับเรอัลมาดริด มันเป็นคนละรูปแบบเลย ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับทีม คุณคิดว่าจุดแข็งหลักของทีมชุดปัจจุบันในการเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดในวันพรุ่งนี้คืออะไรครับ อืม ผมคิดว่าฤดูกาลนี้พวกเขากำลังทำได้ยอดเยี่ยมมากจริง ๆ ผมคิดว่ากองหน้าของพวกเขา เมื่อคุณเห็นพวกเขาเห็นได้ชัดว่าผมคิดว่าโดยพื้นฐานแล้ว คือทั้งทีม แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเห็นเอ็มบัปเป้หรือวินิซิอุสทางด้านซ้าย เมื่อพวกเขาเข้าสู่พื้นที่ด้านหลังแนวรับ นั่นคือจุดแข็งของพวกเขา ดังนั้นเอ่อผมคิดว่าเราก็ต้องเข้าที่ให้ดีในวันพรุ่งนี้ด้วยถ้าเราต้องเจอเรื่องนั้น สวัสดีไรอัน มีรายงาน สองสาม รายงานเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของคุณ ในรายงานต่างๆ นั่นเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาที่จะทำในอีก สองสาม เดือนและปีข้างหน้าไหมครับ ขอโทษนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาที่จะทำในอีก สองสาม เดือนและปีข้างหน้า ผูกอนาคตระยะยาวของคุณกับสโมสรนี้หลังจากฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่ผ่านมา อืม เห็นได้ชัดว่าผมมีความสุขที่นี่ ดังนั้นเราต้อง เราต้องดู เรายังไม่ได้คุยกันเลยครับ แต่ อืม เราจะรอดูครับ ไรอันเห็นได้ชัดว่ามีการสนับสนุนอย่างมากจากแฟนบอลให้กับผู้จัดการทีมในคืนวันเสาร์ และแน่นอนว่าในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ คุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของทีมนี้จริง ๆ เขาสำคัญกับคุณมากแค่ไหนในแง่ของการพัฒนาของคุณในฐานะนักฟุตบอล หมายถึงผู้จัดการทีม ใช่ครับ อืม ใช่สำหรับผมแล้วเขาสำคัญมาก เพราะว่าตอนที่เขามาที่นี่ เขาให้โอกาสผม ที่จะเป็นผู้เล่นตัวจริง เขาให้ความมั่นใจกับผมมากมาย และเขาให้โอกาสผมได้แสดงตัวเองให้โลกเห็นอีกครั้ง และผมมีความสุขมากครับ สวัสดีไรอัน เมื่อคุณชนะ Real Madrid เมื่อฤดูกาลที่แล้ว คุณต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอีก สองถึงสาม วันต่อมา และคุณก็เอาชนะพวกเขาได้อีกเช่นกัน การมี สอง เกมนี้ติดต่อกันในตอนนี้มันเป็นการทดสอบว่าทีมของคุณอยู่ตรงไหนในขณะนี้ใช่ไหมครับ อืมคำถามที่ดีครับ อืม คุณบอกว่าถ้าเราชนะมาดริด ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำตอนนี้คือ ไปทีละเกม และ อืม ผมคิดว่าโฟกัสทั้งหมดควรอยู่ที่เกมในวันพรุ่งนี้ครับ ดังนั้น อืม ผมจะไม่ อืม พูดถึงเกมในสุดสัปดาห์ครับ โอ้ ภาษาสเปน ผมขอโทษครับ ผมพูดภาษาสเปนไม่ได้ การเชื่อมโยงการเล่นกับ เอ่อ ใช่ครับ อืม เห็นได้ชัดว่า ผมยังไม่ได้ดูเกมจากมาดริดมากนัก แต่ผมรู้ว่าอาดูลาเอง เขาเล่นกับเราเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วย และเรารู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากจริง ๆ เท้าซ้ายที่ดีมากจริง ๆ และ อืม ผมเห็น ผมเห็นประตูและแอสซิสต์จากเขาบ้าง และเขามีการจ่ายบอลที่ดีไปยังพื้นที่ด้านหลัง ดังนั้น อืมสำหรับเรา เราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนั้นด้วยครับ เพราะว่า เอ่อ พวกเขามีการเชื่อมโยงที่ดีระหว่างกัน แต่ อืม อย่างที่ผมบอก เราต้องเตรียมตัวให้ดี แล้วเราจะรอดูในวันพรุ่งนี้ครับ อืม ผมคิดว่าอีบูคงรู้จักเขาดีมากจริง ๆ ดังนั้น อืม ผมต้องคุยกับอีบูเกี่ยวกับเรื่องนี้บางที แต่เรารู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปที่มีคุณภาพที่ดีมากจริง ๆ เขาสามารถเล่นในพื้นที่ด้านหลังได้ เขาสามารถครอบครองบอลได้ และเขาเป็นผู้จบสกอร์ที่ดี ดังนั้น อืม มันจะไม่ง่ายสำหรับเรา แต่เราจะพยายามหยุดเขาและทำทุกอย่างครับ ฤดูกาลนี้มีการพูดถึงกันมากเกี่ยวกับการปรับตัวเข้ากับทีมของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ ในฐานะผู้เล่นที่คุณรับบอลจากแนวลึก และมองหาพวกเขา มันสร้างความแตกต่างให้กับคุณมากแค่ไหน มันดูแตกต่างออกไป คุณเห็นสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างออกไปจากฤดูกาลที่แล้วเมื่อคุณมองหาที่จะเล่นออกไปกับผู้เล่นใหม่หรือไม่ อืม ไม่ ไม่มากนัก เราพยายามทำสิ่งเดิมๆ แต่ อืมสำหรับผู้เล่นใหม่มันไม่ง่ายเสมอไป คุณรู้ไหม เพราะพวกเขามาที่ทีมใหม่ พวกเขามีโค้ชใหม่ หลักการเล่นใหม่ ดังนั้นสำหรับพวกเขาแล้วมันไม่ง่ายเลย ที่จะมาที่นี่แล้วทำทุกอย่างได้ดีโดยตรง คุณรู้ไหม ดังนั้น อืม ผมไม่เห็นความแตกต่างมากนัก คุณรู้สึกว่าคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับพวกเขาเกือบทั้งเวลาหรือไม่ พวกเขากำลังเรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่คุณทำเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่คุณอาจจะต้องเผื่อไว้สำหรับบางสิ่งที่พวกเขายังไม่ได้ทำ โดยที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นของคุณเพื่อช่วยพวกเขา อืม ไม่ครับ ผมคิดว่า ผมคิดว่า อืม ใช่ มันเป็นได้ทั้งสองทาง แต่สิ่งเหล่านั้นต้องใช้เวลา คุณรู้ไหม มันไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ day one ที่พวกเขาทำได้ดีเลย ดังนั้น อืม พวกเขาอยู่ที่นี่มาได้ สองสาม เดือนแล้ว และพวกเขาก็ทำ อืม งานที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้น อืม เราจะรอดูในอีก สองสาม สัปดาห์เดือนข้างหน้า ว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน ไรอัน คุณพูดถึงบทบาทของอาที่ได้เล่นไปแล้ว และคุณอยู่ในบทบาทหมายเลข หก มานานแค่ไหน ผมแค่อยากรู้สำหรับตัวคุณเอง ในช่วงเวลาปีครึ่งที่ผ่านมา มันง่ายแค่ไหนที่จะยอมรับบทบาทนั้น และคุณมองเห็นเส้นทางอาชีพของคุณไปข้างหน้า ในบทบาทนั้นมากแค่ไหนครับ มันง่ายแค่ไหนนะ มันไม่ง่ายเลย แต่ในบทบาทนั้นผมเล่น อืม ก่อนหน้านี้มาบ้างแล้ว ดังนั้นผมรู้ อืม สิ่งที่คาดหวังเล็กน้อย และ อืม เมื่อโค้ชมา ผมก็ได้คุยกับเขาบ้าง ว่าเขาคาดหวังอะไรจากผมเช่นกัน แต่ขอโทษนะครับ คุณมองการเล่นในบทบาทหมายเลข หก นี้อย่างไรในระยะยาวครับ ในระยะยาวนะครับ แต่จากนี้ไป อืม ใช่ ผมจะมุ่งเน้นไปที่ตำแหน่งหมายเลข หก และ อืม ผมพยายามทำให้ดีที่สุดในตำแหน่งนั้นด้วยครับ เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลืองPODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
เสื้อโปโลดำ Wai ใส่สบาย สนใจกดลิงก์ใต้คลิปครับผม